สวัสดีค่ะ ดิฉันพัชรินทร์แต่งภูเขียว จากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม ภายใต้กำกับมหาเถรสมาคม คลื่นประชาสุขใจเรดิโอ FM 105.4 เมกะเฮิรตซ์จากขอนแก่นนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดร้อยเอ็ด ที่อำเภอหนองพอก ซึ่งจะมาพบกับคุณแม่ดาวเรืองสารพลนั่นเองนะคะ ท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไบโอนาโนเอนจอยพลัสหลังจากที่ท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไบโอนาโนเอนจอยพลัสไปเรียบร้อยแล้ว เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวท่านบ้างนะคะ เราจะได้ไปสอบถาม แล้วก็ไปดูความเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณแม่ดาวเรืองสารผลกันค่ะ ไปเลยค่ะ
ปัญหาคือว่าสำหรับผู้หญิงเฮาก็คืออยากสวยอยากงาม อยากดูแลสุขภาพเจ้าของเอง ค่ะ แต่ก่อนนี่มันมีหน้าอกเล็กก็อยากให้หน้าอกเต่งตึงหรือว่าอยากสวยอยากให้มัน firm ตัวเจ้าของอีกจักหน่อยเนาะค่ะก็เลยพอมาพ้อน้ำผลไม้ไบโอนาโนเอนจอยพลัสค่ะก็ได้เลยดื่มไปประมาณจัก หนึ่งคืนเนาะค่ะหนึ่งคืนพอตื่นตอนเช้ามาก็รู้สึกว่ามันผิดปกติ แต่ก่อนหน้าอกเรามันเล็กตอนนี้หน้าอกมันฟูหรือว่าหน้าอกเต่งตึงขึ้นกว่าเก่า
จ้ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็มีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในหรือว่ามดลูกของเราเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปกติแม่ก็ผ่าคลอดถึง2หน ที่ถนอมร่างกายของเจ้าของเองถนอมสุขภาพสิบ่เฮ็ดงานหนักแล้วก็สิบ่ค่อยยกของยกหยังเพราะว่าระวังตัวเองเสมอ
ค่ะ
แต่แล้วก็ พอดื่มตัวนี้เข้าไปหน้าอกก็ฟู ภายในก็กระชับ ในมดลูกของเรานี่รู้สึกว่าเราเวลาเราเดินเราเหินนี่สิบ่ได้ระวังตัวเจ้าของเองปานใด
จ้ะ
สิเดินไปแบบว่าสำบายตัว
อายุเท่าใดจ้า
ตอนนี้
ขอทราบ
อายุแม่ก็45 46ปีแล้วค่ะ
เจ เอ๊ะวัยนี้เขาเรียกว่าวัยทองสันเด้
ค่ะวัยทองค่ะ แต่ก่อนนี่ก็อารมณ์แปรปรวนดูดูค่ะตื่นขึ้นมานี่ให้ลูกให้เต้าตั้งแต่อยู่ในมุ้งพุ่นล่ะ
โอ้ย เราตอนนี้เป็นจังใดคุณแม่
ค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอารมณ์เราก็ค่อยผ่อนลงไปผ่อนลงไป
จ้ะ
เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
จ้ะ หลังจากที่ได้สอบถามคุณแม่ไปเรียบร้อยแล้วในการใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไบโอนาโนเอนจอยพลัสนะคะ ต่อไปเราจะไปสอบถามคุณพ่อบ้างว่าหลังจากที่คุณแม่ใช้ผลิตภัณฑ์นั้น คุณพ่อมีความรู้สึกอย่างไรอยากจะพูดอะไรบ้างเกี่ยวกับคุณแม่นะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อขออนุญาตนั่งด้วยคนนะคะ
ครับ
พอดีว่าอยากจะถามคุณพ่อสักนิดนึงหลังจากที่ให้คุณแม่ในใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไบโอนาโนเอนจอยพลัสไปแล้ว
ครับ
คุณพ่อได้เห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงของคุณแม่บ้างคะ
ก็เปลี่ยนแปลงทางบุคลิกทางร่างกายนะครับโดยเฉพาะ แต่ก่อนนั้นเขารู้สึกว่าหน้าอกเขาจะ ไม่ตึงไม่เต่งนะครับตอนนี้รู้สึกว่าหน้าอกจะเขาเรียกว่าเป็น firm หรือว่าเต็งตึง
โอ้โห
เต่งตึงขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สัดส่วนร่างกายของเขาอารมณ์ก็ดีด้วยครับ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีด้วย
ชอบมากใช่ไหมคะตรงนี้
ครับอารมณ์ดีครับทุกอย่างเลยดีหมดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้คุณแม่เป็นคนขี้งอนขี้หงุดหงิดไหมคะ
ครับหงุดหงิดครับหงุดหงิดอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อย joy เท่าไหร่แต่พอดื่ม
ค่ะ
ใบเขาเรียกไบโอนาโนครับเอนจอยพัดไปแล้วรู้สึกว่า เขาบอกว่า3 ชั่วโมงแรกเนี่ยรู้สึกว่าเป็นลักษณะเป็นขั้นเนื้อขั้นตัวนะครับคล้ายๆจะเป็นอะไรไม่รู้
ค่ะ
แต่พอตื่นเช้าขึ้นมาเขาว่าโอ้รู้สึกว่าเบาตนเบาตัวแล้วก็กระชับดี
อ๋อค่ะ
ครับอันนี้คือความแตกต่างภายใน3 ชั่วโมงเห็นความแตกต่างเลยนะครับ
ค่ะ
3 ชั่วโมงตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกดีแล้วต่อมาอีกวันที่2เขาว่าดีขึ้นเรื่อยๆเลย
นั่นแหละ ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เขา ทดลอง ใช้เครื่องดื่มตัวนี้ขวดแรกครับขวดแรกเขาดื่มไปแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ต่อมาเขาก็โทรหาอีกบอกว่าอยากได้สัก2 ขวดเดี๋ยวนี้เขาให้ภรรยาเขาดื่มรู้สึกว่าดีมากเลยเขาว่าดีทุกส่วนมันดีทุกอย่างเหมือนกัน <laughs> ครับ
ใช่ไหมคะโอ้โหค่ะนี่ก็เป็นความประทับใจระหว่างคู่สามีภรรยานะคะไม่ว่าท่านใดที่อาจจะมีในเรื่องของปัญหาครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่าสามีภรรยาเข้าใจกันมอบความรักให้แก่กันมากยิ่งขึ้นโดยการที่ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไบโอนาโนเอนจอยพลัสนี่แหละค่ะช่วยเป็นสื่อกลางให้แล้วทุกครอบครัวก็จะมีความสุขค่ะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพกันทั้งนั้นเลยสำหรับท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มไบโอนาโนเอนจอยพลัสแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรสุขภาพดีขึ้นแบบไหนแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดในการทำธุรกิจได้หรือไม่นะคะถ้าสนใจที่อยากจะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอรับรองว่าแล้วท่านจะมีสุขภาพดีพร้อมทั้งสิ่งดีๆที่มอบให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้นะคะดิฉันพัชรินทร์แต่งภูเขียวต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ